โอเคสวัสดีครับกีตาร์โปร่ง Squoe ตัว J-20 นะครับตัว 12 สายของมาแล้วนะเบื้องต้นตอนนี้มี 3 สีนะครับมีสีไม้อ่อนตัวนี้นะครับ pickguard ยังไม่ได้แปะนะครับปล่อยเดิมๆไว้ก่อนนะแล้วก็สี sunburst นี่ sunburst สวยสวยทั้ง 2 สีนะครับ12 สาย 6 สายก็ว่ายากแล้ว 12 ก็ปกตินะมันก็จับคอร์ดเหมือนเดิม แต่ว่าเขาให้มิติเสียงที่ กว้างขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะแล้วก็เสียงโคตรดังนะดังมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโป่งธรรมดานี่อันนี้เป็นสีดำ เบื้องต้นมี3สีนะครับก็ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นได้นะโป่งธรรมดาราคาของบริษัทสคอมันขึ้นบ่อยมากนะครับ โป่งธรรมดาตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,650 บาทนะครับ ส่วนของแถมก็ มีให้หมดนะครับยกเว้นกระเป๋านะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่ากระเป๋าใส่ได้ไหมเอาเป็นว่ากระเป๋ายังไม่มีแถมแล้วกัน 3,650 บาทพร้อมชุดแถมทุกอย่างยกเว้นกระเป๋านะครับก็ลองไปหาเอาเองแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นไม่มีก่อนดีกว่าถ้ามีผมก็จะให้เอาเป็นว่าเบื้องต้นไม่มีแล้วกันไม่มีของไม่มีกระเป๋าแถมให้แล้วกันนะ ง่ายๆเลยนะตัวนี้ 3,650 บาท ใครอยากจะใส่ไฟฟ้าตัวไหนอยากจะใส่ Trans Acoustic OS1 อยากจะใส่ Fishman ตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ยก็แจ้งมาแล้วกัน ก็คิดไปตามจริงนะครับก็มันจะได้ส่วนลดด้วยเพราะว่าซื้อพร้อมกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย คือสมัยก่อนอ่ะผมเห็นกี12 สายตัวแรกที่คนไทยเล่นนะสมัยตอนผมเด็กๆอ่ะเป็นเสกโลโซนะครับเป็นเพลงไม่ตายหรอกเธอไอคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนนะครับสมัยโหนานมากนะครับเขาเล่นเพลง ใช้12สายหยิบขึ้นมาผมก็เอ๊ะกีตาร์อะไรวะทำไมลูกบิดมันเยอะจังอะไรเงี้ย ดูเสียงมันดิเสียงมันดังมากนะครับดังดังมากๆเลย แล้วมิติเสียงดีด้วย แล้วไม่แพงเลยนะครับผมเข้าใจสมัยก่อนอ่ะกีตาร์12 สายคือแพงมากนะครับแบบว่าอยากจะติดบ้านไว้แต่แบบตอนนั้นหลังกระทรวงโห ตัวถูกสุดก็ 8,000 กว่าแล้วนะครับสมัยไอตัว ยี่ห้ออะไรอ่ะยี่ห้ออะไรวะ ดีเมเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะตอนนั้นอ่ะผมจะเก็บเงินไปซื้อแล้วไปเดินดูมัน 8,000 ตัวถูกสุดนะครับ12 สายเมื่อสักประมาณ 10ตอนนี้ สักประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วนะครับ เคยจะไปซื้อ แล้วตอนนี้ มันพัฒนามาแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องแพงละ 3,650 บาทก็ซื้อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ก็เจ๋งเลยอ่ะ มันเหมือนเปิดเอฟเฟกต์เลยนะครับ มันเหมือนโป่งไฟฟ้าแล้วใส่เอฟเฟกต์ครับ อันนี้โป่งธรรมดานะ ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ ไมค์ Shopee อันละ800บ้านๆเลยนะครับโลโลโลเปิดหรือเปล่าเปิดอยู่นะครับโลโลโลเนี่ยนะฮะ บ้านๆเลยนะครับเสียงก็มาลองเอาแล้วกัน ใครที่ยังไม่เคยจับหรือว่ายังไม่เคยเล่น 12 สายก็มาลองเอาแล้วกันนะครับ ที่ร้าน ตอนนี้ร้านจะเหลือสาขาเดียวนะครับ ที่สาขาท่าอิฐนะครับ วิธีการมาก็ อยู่นนทบุรีก็กด location ได้เลยนะครับโมส มิวสิคสาขาท่าอิฐมันจะขึ้นเลย พามาถึงหน้าบ้านหน้าร้านเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากปากซอย ท่าอิฐก็ตรงเข้ามาสักประมาณ 700 เมตรครับ ร้านจะอยู่ขวามือ เลยร้านไปประมาณ 59 จะมีซอยเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ มีลานจอดรถกว้างมากเลยสำหรับพื้นที่สำหรับร้านค้าที่ พื้นที่เช่าตรงนั้นนะฮะจอดได้เลยนะครับ โอเค ก็ใครจะเจาะอยากได้เป็นโป่งไฟฟ้าอยากจะสั่งเจาะตัวไหนอะไรยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ คิดราคาก็ อ่ะบอกเลยก็ได้ ถ้าเป็น Fishman Fishman ตัวเทียบนะ ตัวเทียบ เพิ่ม 700 บาท ถ้าเป็นตัว Trans Acoustic OS 1โอ้โห ยิ่งดังไปกันใหญ่เลย เพิ่ม 2,000 นะครับ ถ้าเป็นตัว X4 นะครับ X4 Trans Acoustic X4 ก็จะเป็นเพิ่ม 3,000 บาท ตัวนั้นจะมีเป็นล็อตใหม่ละเป็น tuner ละ ผมไม่ได้บวกแพงนะ แต่ว่า ต้นทุนมันค้ำอยู่จริงๆนะครับ ก็จริงๆ อยากจะทำให้บีบราคา ให้มันถูกนะ มันทำไม่ได้นะ ต้นทุนมันค้ำอยู่ก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ลองพิจารณาอยู่ แต่ถ้าใครมองแล้วว่า เฮ้ย เจาะไฟฟ้าไม่จำเป็นหรอก คงไม่ได้ใช้หรอก เต็มที่กับวงเล่าเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นหรอกนะมันไม่จำเป็น แต่ถ้าใครแบบคิดว่าจะเอาเผื่อไว้ปาร์ตี้หรือว่า อนาคตไม่รู้อ่ะ เผื่อไว้ก่อนก็สั่งทำได้นะ โอ้มันเล่นเล่นเล่นแล้วมันสนุกนะครับมันให้ย่านเสียงที่ไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะแล้วมันวางไม่ได้เลยครับ ตีคอร์ดผมว่า หรือใครจะไป cover เพลงที่แบบ ให้ sound มันประหลาดออกไปเหมาะนะ โอเค สนใจก็สั่งซื้อมาแล้วกันไปก่อนสวัสดีครับ